วันนี้ผมจะให้สองท่าลดน้ำหนักสำหรับคนที่มีอายุมากนะครับสำหรับตัวผมเองนี่ก็จะห้าสิบแล้วอีกสองเดือนนะครับแต่ว่าก็ไม่เรียกว่าอายุมากนะเรียกว่าวัยกลางคนแล้วกันหรือวัยหนุ่มวัยหนุ่มเพราะว่าคนเราจะอยู่อายุยืนมากขึ้นนะครับใครที่อยู่คลิปนี้อยู่อายุ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับจำไว้เลยว่าคุณจะอยู่ถึงร้อยปีจำไว้เพราะว่าการแพทย์อะไรก็ก้าวหน้าแล้วนะครับแล้วยิ่งมีเจ้าตัวนี้เนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยแต่ก่อนก็เคยเป็นคน เป็นคนที่มีพุงนะครับแต่แบบตอนนี้คุณดูไม่มีพุงแฟบไปเลยนะครับสำคัญก็คือว่าเราต้องออกกำลังกายให้ถูกวิธีแล้วก็สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับคนที่แบบว่า ไม่อยากจะออกกำลังกายเลยเยอะเนี่ยผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยผมจะผมจะให้สองท่าสำหรับคนที่อายุสูงนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยตอนแรกตอนแรกก็กลัวการขึ้นเจ้าตัวนี้นะครับแอนโทลีนเพราะว่ากลัวตกคนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้ว่าแล้วก็คุณแม่ผมก็ผ่าตัดเข่าด้วยนะครับก็กลัวว่ามีปัญหาเรื่องเข่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อแรกเลยต้องจำเกี่ยวกับการออกกำลังกายคือถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องอะไรเนี่ยถ้ายิ่งเดินหรือวิ่งเนี่ยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ถ้าเดินหรือวิ่งเนี่ยคุณจะเจอนะข้อหนึ่งนะที่คุณจะเจอพื้นแข็งๆคอนกรีตทันทีเลยแล้วนี่แหละที่ทำให้มีปัญหาเรื่องเข่ามากเพราะมันจะไม่มีพื้นที่ไหนที่ว่าเดินไปแล้วเนี่ย สังเกตว่าก้าวตรงไปปั้งมันจะมี อะไรมารองรับแล้วเด้งขึ้นมามันจะมีอะไรมา รับน้ำหนักคุณอันนี้คือข้อดีของแทมโปลีนเอ่อผมอ่านหนังสือเยอะมากนะเกี่ยวกับแทมโปลีนดูงานวิจัยเนี่ย แทบจะทุกงานวิจัยบอกว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดในโลกและผมก็ทำเองมาสามปีแล้วนะครับก็เชื่อแบบนั้นเลย ถ้าคุณเห็นภาพที่เราแนบไปนะสามปีก่อนผมแบบกางเกงตัวเก่านี่แบบโหใหญ่มากเลยอ่ะข้อแรกนะครับก็คือคุณ จ็อกตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่สูงอายุหน่อยกลัวๆมีปัญหาทรงตัวไม่ค่อยได้กลัวตกนะครับ เริ่มท่าที่สองก่อนดีกว่า ท่าที่สองเนี่ยจับข้างหนึ่งก่อนแทมโปลีนตัวนี้เนี่ยเป็นเป็น special สำหรับคนที่สูงอายุจะได้ไม่ไม่กลัวตกมีที่จับสองข้างอย่างแรกก็สั้นๆอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดกลัวตก คุณจะได้ feel ให้เข้าใจความรู้สึกของการแทมโปลีนไม่มีเวียนหัวมันไม่เด้งมากด้วยอันนี้คือแทมโปลีนตัวนี้มันเป็นเป็นสปริงพิเศษที่ไม่เด้งเกินไปสำหรับผู้สูงอายุจะได้ไม่เสีย balance นะครับคลิปนี้ผมไปค้นคว้ามาจาก YouTube นะครับที่เป็นน่าเชื่อถือแหล่งน่าเชื่อถือแล้วให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำโพลีนสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะจริงๆค้นคว้าให้แม่ตัวเองแม่คุณแม่ผมก็ตอนนี้เริ่มเล่นแทมโพลีนแล้วแล้วก็มีความสุขสนุกมากเลยนะครับแล้วก็ท่านอายุเกือบแปดสิบแล้วเพราะทนคนสูงอายุเขาก็ไม่อยากจะไปไหนเดินไกลๆใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันอยู่ในบ้านได้เลยอ่ะ อันนี้คือท่าที่สองนะครับและท่าที่สามก็เป็นท่ากระโดดตบก็ได้เคยจำจำ jumping jack ได้ไหมครับถ้า jumping jack หรือกระโดดตบเนี่ยแต่เราไม่ต้องตบนะฮะสำหรับคนที่สูงอายุก็ไม่ต้องก็ทำอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับแล้วข้อดีของการทำเทมโพลีนเนี่ยผมไปอ่านมานี่คือมันมันเป็นอะไรที่มันเป็นมหัศจรรย์มากผมพูดเพราะว่าไม่ได้อยากขายของไม่ได้จำเป็นต้องขายแต่อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไปถึงคนไทยทำไมคนไทยไม่ได้รู้ว่ามันมีการออกกำลังกายแบบมหัศจรรย์อย่างนี้ได้แล้วตัวผมเองเนี่ยตอนเช้านะตื่นขึ้นมาทำเทมโพลีนทุกวันนั้นโคตรจะ happy มีความสุขอะแล้วพอพอคุณได้โดดแล้วคุณรู้สึกว่าร่างกายของเรามันได้ มี move ไงได้เคลื่อนไหว แล้วอีกข้อประโยชน์อันหนึ่งของแทมโพลีนนะครับ หลายคนจะไม่รู้คือ anti aging หน้าคุณจะย้อนวัยไม่ใช่หน้าอย่างเดียวคือหลายๆสิ่งในร่างกายของคุณเนี่ยมันจะเริ่มแบบมีตื่นตัว เพราะมันเป็นการออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกาย และระบบน้ำเหลืองนะครับ lymphatic system ภาษาอังกฤษเรียกว่า lymphatic system ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้ออก การออกกำลังกายที่จะให้ท่อน้ำเหลืองทำงานนี้ดีที่สุดก็คือออกกำลังกายแบบขึ้นลงแบบนี้นะครับ ที่ผมไปค้นคว้าวิจัยมา แล้วก็การออกกำลังกายน้อยน้อยอย่างที่มีการขึ้นลงแบบนี้ยกเว้นคุณจะไปเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันก็กระแทกพอสมควร แล้วผู้สูงอายุก็อาจจะไม่อยากเล่นบาสนะครับ โอเค นั่นก็คือสามท่าที่จะให้วันนี้นะครับแล้วก็ประโยชน์ต่างๆของแทมโพลีนใครที่สนใจแทมโพลีนรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับซึ่งมันจะไม่เด้งมาก ราคานะครับปกติอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าถ้าใครดูคลิปนี้ สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทและผมบอกว่ามันมีอยู่ไม่เยอะแล้วเพราะว่า มัน popular มากในอเมริกานะครับทางโรงงานไม่ผลิตให้เราแล้วเหลืออยู่แค่ไม่ถึงสองร้อยตัวเท่านั้นมันหมดก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรีบซื้อไปนะครับเป็นของขวัญให้กับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ถ้าอยากจะลองมาลองที่บัณฑิตยูนิเวิร์สก่อนก็ได้นะครับจะได้ ชัวร์นะครับที่นี่ที่บัณฑิตยูนิเวิร์สที่ช็อปของผมสามารถเข้ามาได้แล้วเข้ามาลองแทมโพลีนตัวนี้ได้นะครับผมการันตีไม่มีความผิดหวังครับเพราะว่า เด็กๆก็ชอบคุณคนในบ้านจะชอบหมดเลยเพราะมันสนุกอ่ะ เด็กๆเนี่ยเขาเขาธรรมชาติของเขาอ่ะอยากกระโดดอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ มันสนุกการกระโดดมันสนุกมันเป็นมันเป็น inner ของมนุษย์อยู่แล้ว นะครับแต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำกันนี่นะครับผมมั่นใจผมชอบสิ่งนี้แล้วอินกับมันแบบโดยส่วนตัวจริงๆไม่ได้มาต้องขายของอะไรนะครับแต่ว่าอยากจะนำเสนอสิ่งนี้ให้คนไทยได้รับประโยชน์จากมันไปในราคาที่ย่อมเยาตัวแบบนี้ถ้าเกิดซื้อในเยอรมันอะไรพวกนี้นะ ยี่ห้อที่มันดังๆเนี่ยแต่คุณภาพไม่ต่างกับตัวนี้เลยผมไปลองมาแล้ว ก็ สามหมื่น อัพแต่ว่าต้อง import มาด้วยถ้าเกิดใครสนใจนะครับ inbox ที่เพจผมนะครับหรือมา ไลน์ แอด ไลน์ แอด แอด บัณฑิตนะครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที หรือว่า inbox ที่ Facebook Page ผมนะครับหรือไม่ก็เอ่อ เขียน ซี เอฟ หรือเขียนสนใจใต้วิดีโอนี้เลยนะครับในคอมเมนต์ ขอบคุณมากนะครับแล้วผมมั่นใจว่าสิ่งนี้จะช่วยในเรื่องสุขภาพของคุณคุณรู้ไหมว่าสุขภาพผมดีมากตั้งแต่เล่นเจ้าแทมโพลีนตัวนี้จากคนที่ร่างกายแบบดูซึมๆคือเหนื่อยๆตลอดเวลาเนี่ยกลายเป็นคนที่สดชื่นและมีกระปรี้กระเปร่ามีพลัง ร่างกายของเราเราต้องดูแลนะครับมันมีอันเดียว เปรียบเทียบก็เหมือนรถอะรถเรามีคันเดียวถ้าถ้าเราได้รถคันเดียวมาในชีวิตเนี่ยผมว่าคุณต้องดูแลเจ้ารถตัวนั้นอย่างดีมากถ้าคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอคุณสามารถที่จะฟื้นออกมาให้มันเป็นแบบผมได้ผู้สูงอายุบางท่าน ที่เล่นในแทมโพลีนอายุแปดสิบก็มีนะครับ แล้วก็ถ้าใครซื้อแทมโพลีนตัวนี้จะเอาเอ่อเข้าไปในกลุ่ม Facebook ชื่อว่ากลุ่มคนรักแทมโพลีน by Bundit Ungrangsee ที่นั่นจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นแทมโพลีนเต็มไปหมดเลย ผมเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไปใส่ไว้เพื่อที่เดียวเพื่อที่คนจะได้มีข้อมูลไปทำตามได้ เพราะซื้อแทมโพลีนไปแล้วสามารถที่จะรู้ว่าต้องเล่นท่าแทมโพลีนท่าไหนดี ถึงจะเหมาะกับคนที่สูงอายุนะครับ แล้วก็ขออวยพรทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงและสุขภาพดีไม่เคยป่วยมีแต่พลังงานนะครับ เหมือนกับผมนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ